สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โยมันคงเรือ
คลิปนี้มาอยู่กับบอยเจริญการช่างครับ
ผมเจอประพลมองซื้อได้เปียกกี่เจ๊ยัง
<laughs> วันนี้โอ้โหวันนี้เจ้าของนาเข็นเองนะครับ วันนี้เสียนุนะครับเสียนุเพิ่งลงเกี่ยวครับสิบโมงแล้ว ติดตั้งช็อปยิงลมเรียบร้อยนะครับ ถ่ายข้าวไวมากเลยนะครับเจ้าบอยเจริญการช่างครับ นิ่มครับนิ่มนวลครับเสียงเงียบ ถ่ายข้าวแบบนิ่มๆนะครับ มาดูใช้เวลากี่นาทีเนี่ย โอ้ข้าวสวยมากเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับ ขอบยิงลม เสียนก ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปเกือบสองนาทีแล้วครับ เริ่มเบาเครื่องแล้วครับเสียนุ โอ้ใช้เวลาถ่ายข้าวสองนาทีนะครับ ใช้เวลาถ่ายข้าวสองนาทีครับถ่ายไวมากนะครับ บอยเจริญการช่าง อ่ะได้เวลาทำการแสดงอีกแล้วครับ
เก้าเก้าบาทยี่สิบ
อ่าไปแล้วสองตัน
ผมรูปละดูตามนู่น อ๋อไอ้ครับไม่อาบมีโตเฮ้ยไม่รู้ อ่า มันนะไอ้หามเลยโต
ล็อกนี้สี่ไร่นะครับ มาสิบโมงแล้วได้ลงเกี่ยวสิบโมงนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ใช้เวลาผ่านไป หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ กับแปลงสี่ไร่ น่าจะ อีกครึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จครับ เพราะว่าวนรอบคะนาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับนาสี่ไร่ ก็ข้าวก็สวยนะครับแถวนี้ ฝากติดตามนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ